ลบเลยลบเลยบังเดินถอยหลังมาบังถอยหลังมาเลย ถอยหลังมา
ช่องอะไรครับนี่ช่องห้า
ไม่รู้เลยว่าเรา ตั้งการดูก่อนตั้งโรคดูก่อน อันนั้นเอาดูออกมาเลย
รื้ออะไรแบบนั้นแค่นั้นเอง
ใช่
ภาพตอนรื้อไม่มี
ข้าวเขา
ตัดหมด
ย้ายมาอยู่ที่นี่ 3-4 วันแล้วฮะ แล้วก็ทางเทศบาลนครสงขลาเนี่ย มีโครงการที่จะ ปรับปรุงให้เป็น ศูนย์อาหารตรงหลังสนามกอล์ฟนะครับ แล้วก็มีข้อกำหนดเป็นประชามติกับพวกพ่อค้าแม่ค้าที่ 14 ร้านที่เราย้ายมาทั้งหมดเนี่ย ถ้าเกิดว่าศูนย์อาหารเสร็จแล้ว ท่านก็จะให้พวกเราเนี่ยกลับไป ทำมาค้าขายในศูนย์อาหารแห่งนั้นครับผม
นี่เป็นไงบ้างครับกับตรงนู้นเปรียบเทียบ
ก็ พูดถึงว่าความสะดวกในที่จอดรถเนี่ย ก็มันก็ยังอัตคัดอยู่ยังไม่มีความสะดวกเท่าไหร่ กับเหมือนที่อยู่ที่เดิมนะครับแต่ว่าในเมื่อทางจังหวัดเขามี การจัดระเบียบ เราก็ต้องยอมรับข้อมติในตรงนั้นไปก่อนแต่ในเมื่อถ้าว่าทางเทศบาลได้สร้างศูนย์อาหารเสร็จแล้ว พวกเราก็ พร้อมที่จะเข้าไปอยู่ในศูนย์อาหารครับ